สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ Chevrolet Colorado นะครับ หรือเรียกว่าเชฟตาสองชั้นนะครับ คันนี้ติดตั้งเป็นระบบเปิดปิดธรรมดานะครับ หลังจากติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทในตัวรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมทสองดอกแบบนี้นะครับ กัดก้านกุญแจเดินระบบไปครบนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ล็อกไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้ง เปิดรถไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้งนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบระบบภายในรถต่อนะครับ ทดสอบระบบภายในตัวรถนะครับ กดไม่มีหน่วงนะครับ กดมาตามนิ้วเลยนะครับ ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อกนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ ออปชั่นเพิ่มเติมนะครับ ขับรถไปเหยียบเบรกรถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ดับเครื่องรถจะปลดล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการติดตั้งถึงที่ถึงบ้าน ฟรีค่าเดินทางนะครับ